P N C P O N G นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีสั่ง ประตูเนื้อ หมูกันนะครับอย่าง นี้ นี่ก็จะได้หมูมา โอเค เราเริ่มการสร้างกันเลย และคือ สร้าง อะไรนี่แหละ repeater แล้วก็สร้าง ผมลืมของอย่างหนึ่งไปครับ ก็เป็นประตู เหล็กนะครับ นี่ ไม่ใช่ผมลืม หนึ่งสโตนแล้วก็อันที่ ยิง ยิง ปุ่ม แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ ก็คงเตาแล้วก็สิ่งหมูแล้วก็ ถังน้ำแล้วก็เออ copper เหล็กนะครับก็มาเริ่มตัดสร้างได้เลย นี่ ถ้าใครอยากเติมแต่งก็แต่งได้นะครับ นี่ แบบนี้นี่ มันจะเปิด นี่มันเปิดมาเลย หนึ่ง ต่อมาห้าหนึ่งสอง ต่อครบมัน สามสี่ห้าโอเค ครบแล้วนะครับก็ แบบนี้ ก็ให้เหลือสองครับแล้ว นี่เหลือสอง ก็สองบล็อกนะครับ วาง ยังไม่ใช่แค่นี้นะครับ แล้วก็จะ ใจครับ เราจะเสร็จ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็ ไม่งั้นจะไม่ได้ ก็จะพัก ผมจะเอาแค่บล็อกเดียว โอเค ต่อไปก็ เป็นดิน หินจากเนเธอร์เอามาวาง เพื่อมาปิ้งหมู โอเค เพื่อเอามาปิ้งหมูนะครับ ต้อง เดินไป ที่น้ำได้ครับ มันจะเดินรอบๆแล้ว มันก็จะ ไม่มีทางออกให้ หมูนะครับ นี่ทำแบบนี้ ถือว่าไม่ ต่อกัน โอ้มันไม่กันครับผมเลยว่า ต้องทำแบบนี้ต่อมาต่อมาแบบนี้ นี่ แล้วก็เอาไฟแช็ก มา แล้วก็ วางกรงสปาตรงนี้นี่ ก็ ก็ต้องวาง แบบนี้ ไม่สร้างก็ได้นะครับ เพราะว่า มันหมูมันจะออกเราเริ่มบอกอะนะครับ ไม่สร้างหลังคาหรือไม่สร้างก็ได้ โอเคผมจะไม่สร้างหลังคากันครับ นี่ บางครั้งหมูก็อาจจะไม่ดอกให้คุณนะครับ หรือมาบางตัวก็อาจจะไม่ไฟไหม้นะครับ บางครั้งก็อาจจะไม่ดอก ผมก็อาจจะ เดินไปหา ตัวก็อาจจะไปหาไป ตัวนี้มันดื้อมาก อืม ก็มึงเดินไปหาไฟแล้ว ก็ได้แล้วตัวนะครับ ต้องดูครับว่า นี่ นี่ครับแค่นี้คุณได้ประตูเนื้อแล้ว โอเคครับ ถ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปต่อไปครับ บ๊ายบาย